สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินมานำเสนอ ตำบลดอนยออำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เจ้าของที่แบ่งขายให้โฉนดคุดแดง เจ็ดไร่ ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ แปลงที่ขายก็คือแปลงนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ ราคานี้ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้มาดูก่อนได้ก่อนครับ เจ้าของที่แบ่งขายให้ด้านหน้าติดถนนลาดยางหน้ากว้างประมาณ เก้าสิบ เมตรครับ ไฟฟ้าอยู่ตรงหน้าที่ครับ ด้านหน้านี่ถมแล้วประมาณ สี่ ไร่ บ่อ หนึ่ง ไร่ ส่วนที่เหลือเป็นที่นาครับ วนให้ดูปากทางเข้ามาครับ ถนนลาดยางเข้าออกได้สองทาง เดินทางมาไม่เปลี่ยวอยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านครับ เป็นถนนลาดยางเลียบคันคลองชลประทาน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นคลองปูนครับ พาชมดูคลองปูน น้ำครับผมครับ น้ำนี่ไหลมาจากเขื่อนขุนด่านครับผม มีน้ำทั้งปีไม่แห้งครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมครับ บรรยากาศดีมากที่ดินแปลงนี้ ธรรมชาติเหมาะปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนทำเกษตรครับ ตามผมมาครับพาชมดูข้างในเลยนะครับ เดินตามมานะครับ ตัวนี้คือที่เราเห็นแล้วตรงนี้ถมแล้วประมาณสี่ไร่ครับ นี่ครับถมแล้วสี่ไร่ ส่วนถัดไปจะเป็นที่นา ส่วนที่เหลือที่นาประมาณสองไร่ที่จะแบ่งให้ครับ นี่คือบริเวณด้านหน้าครับ ถมแล้วประมาณสี่ไร่ ตรงนี้ผมก็จะพาไปดูบ่อที่ขุดไว้ ดินนี่คือไม่ได้เอาไปไหน ขุดจากบ่อแล้วเอามาถมบริเวณด้านหน้าครับ เนี่ยเธอเห็นนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งทั้งแปลงเลยด้านหน้าครับ ถมแล้ว ตรงนี้ผมพามาดูบ่อครับ นี่บ่อครับ น้ำใสมากนะครับ ไม่แห้ง มีน้ำทั้งปีครับ ต่อจากขอบบ่อก็จะเป็นที่นาครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นที่นา สนใจที่ดินแปลงนี้ครับเบอร์โทรของผม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ สวัสดีครับ